รีเซ็ตใจใน สิบ นาที เทคนิคสั้นๆที่ช่วยเปลี่ยนอารมณ์ในแต่ละวัน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระหว่างก้าวพอดแคสต์นะคะ วันนี้ลูน่าจะมาพร้อมกับหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะวันที่หัวใจเหนื่อยล้า เครียดง่าย หรือแค่รู้สึกว่าวันเนี้ยมันไม่ใช่วันของเราเลย การรีเซ็ตใจใน สิบ นาที เทคนิคสั้นที่เปลี่ยนอารมณ์ได้จริงซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อกลับมาสงบค่ะ การใช้เวลาแค่ สิบ นาที ก็ช่วยให้ใจเรากลับมาเป็นศูนย์ใหม่ได้แล้ว วันนี้ลูน่าจะพาไปพบกับขั้นตอนทีละขั้น แต่ละเทคนิคเนี่ยจะมีข้อมูลทางจิตวิทยารองรับแบบง่ายๆสั้นๆนะคะ ทำไมรีเซ็ตใจจึงสำคัญ เพราะสมองของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับข้อมูลแบบตื่นตัวและรับแรงกดดันทั้งวันงานวิจัยทางประสาทวิทยาบอกว่า เมื่อเรารู้สึกเครียด หวั่นไหว หรือโดนกระตุ้นทางอารมณ์ อะมิกดาลาสมองส่วนเตือนภัยของเราเนี่ยจะทำงานหนักทันที และถ้าเราไม่หยุดรีเซ็ตหรือว่าหายใจ สมองจะจดจำความเครียดนั้นเป็นวงจรประจำวัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนตื่นมาก็หงุดหงิด ตอนเย็นก็ยิ่งเหนื่อย และก่อนนอนหัวใจก็ยังคงวุ่นวาย แต่ข่าวดีก็คือ ระบบประสาทสามารถรีเซ็ตได้ภายในไม่กี่นาทีค่ะ ถ้าเราทำวิธีที่ถูกต้อง ประเด็นที่หนึ่ง การหายใจรีเซ็ตระบบประสาทใน สิบ นาที เทคนิคง่ายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุด คือการหายใจแบบ Physiological Sigh งานวิจัยจาก Stanford Neuroscience โดย ดอกเตอร์แอนดรูว์ ฮิลเบอร์แมน พบว่าการหายใจแบบลมหายใจซ้อนสองครั้ง ร่วมกับผ่อนออกหนึ่งครั้งยาว จะช่วยลดความเครียดและสงบระบบประสาทได้เร็วมาก วิธีการทำอย่างไรนะคะ หนึ่ง หายใจเข้าสั้นหนึ่งครั้ง แล้วหายใจเข้าลึกอีกหนึ่งครั้งจนเต็มปอด หลังจากนั้นผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ สองเท่าของการหายใจเข้าค่ะ ทำต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง นาที ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณว่าปลอดภัยแล้ว และหัวใจจะสงบลง อารมณ์ที่ฟุ้งจะนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จิตวิทยาบอกว่าการควบคุมลมหายใจเท่ากับควบคุมระบบประสาท และระบบประสาทจะเท่ากับควบคุมอารมณ์ แค่ สิบ นาที คุณจะรู้สึกเหมือนกดปุ่มรีสตาร์ทให้ตัวเอง ประเด็นที่สอง เทคนิคการเปลี่ยนโฟกัส บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เหนื่อยเพราะงาน แต่เราเหนื่อยเพราะความคิดของตัวเองที่วนซ้ำ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ก็คือการปรับความสนใจของสมองแบบทันทีค่ะ วิธีที่ใช้ได้ผลที่สุดก็คือ ชื่อเทคนิคว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง grounding มันคือการดึงสติกลับมาที่ปัจจุบัน ตัดวงจรคิดฟุ้ง คิดลบ แล้วก็คิดวน โดยกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดจนถึงตัวของเราเอง วิธีการทำแบบนี้นะคะ มองหา ห้า สิ่งที่มองเห็น ฟังสี่เสียงรอบตัว สัมผัสสามสิ่งที่อยู่ใกล้ รับรู้สองกลิ่น และริมรสหนึ่งรสชาติที่กำลังรู้สึก เทคนิคนี้ถูกใช้ในจิตวิทยาการบำบัด เช่น ซี บี ที หรือว่า Cognitive Behavioral Therapy เพื่อดึงใจกลับมาปัจจุบันอย่างรวดเร็วที่สุด เราจะทำแค่ สองถึงสาม นาที แต่ผลลัพธ์ก็คือ สมองหยุดคิดฟุ้ง อารมณ์สงบลง และกลับมาควบคุมตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่สาม คำพูดภายในที่เปลี่ยนอารมณ์ทันที หรือว่า Inner Self Talk Reset ที่เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆ คุณรู้ไหมคะว่าสมองตอบสนองต่อคำพูดที่เราบอกกับตัวเอง รุนแรงกว่าคำของใครทั้งหมด งานวิจัยของ ดอกเตอร์คริสติน เนฟ เรื่อง Self Compassion พบว่า คำพูดอ่อนโยนกับตัวเองจะช่วยลดภาวะเครียดได้ทันที ให้ลองพูดกับตัวเองในใจแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เหนื่อยแต่ยังปลอดภัย เราไม่ต้องเก่งทุกอย่างในวันนี้ เรื่องนี้ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอพักก่อนเดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้ พูดเบาๆ พูดซ้ำๆ สมองจะรับรู้ว่ากำลังปลอบโยนตัวเอง และจะปล่อยสารออกซิโตซิน คือฮอร์โมนแห่งความผ่อนคลาย แค่ สิบ นาที หัวใจไฟก็จะลุกพรึบกลับมาสงบได้ เพราะฉะนั้นไฟไม่ว่าจะร้อนแรงแค่ไหน ให้รีบสงบใจแล้วโฟกัสที่ Self Talk กับตัวเองแบบอ่อนโยนค่ะ ประเด็นที่สี่ เทคนิคเขียนสามบรรทัดเปลี่ยนอารมณ์ นี่คือเครื่องมือที่หลายมหาวิทยาลัยชั้นนำนำไปใช้ค่ะ รวมถึง ฮาร์วาร์ด แล้วก็เยล การเขียนเนี่ยจะช่วยให้สมองจัดเรียงอารมณ์ที่ยุ่งเหยิง แค่เขียนสามบรรทัดง่ายๆค่ะ หนึ่ง ตอนนี้รู้สึกอะไร สอง ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ สาม ตอนนี้อยากให้ตัวเองรู้สึกอย่างไร ไม่ต้องเขียนยาว ไม่ต้องเขียนสวย ไม่ต้องเขียนให้ถูกหลักภาษาค่ะ การเขียนเนี่ยคือการดึงความคิดจากหัวใจออกมา และเมื่อมันออกมาเนี่ย สมองจะไปโฟกัสที่การแก้ปัญหาแทนความเครียด นี่คือการรีเซ็ตใจแบบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดแบบหนึ่งค่ะ ประเด็นที่ห้า การทำ mini meditation สิบ นาที นี่คือการปิดท้ายที่ลูน่ารักมาก เพราะมันช่วยให้สมองของเราเข้าสู่โหมดสงบอย่างแท้จริง เทคนิคนี้เรียกว่า Breath Body Scan นั่นคือทำ สิบ นาที แต่งานวิจัยของ Harvard ชี้ว่าจะช่วยลดการทำงานของ Default Mode Network ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยคิดฟุ้ง คิดวน แล้วก็คิดลบ วิธีการหายใจทำแบบนี้ค่ะ นั่งนิ่งๆ สูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ แล้วโฟกัสทีละส่วนของร่างกายเลยค่ะ เริ่มจากนิ้วเท้าถึงข้อเท้า ถึงหัวเข่า ถึงหน้าอก ถึงไหล่ แล้วก็ไปที่ใบหน้า มันคือการให้ใจได้หยุดพักจริงๆ และกลับมาเป็นศูนย์ในเวลาแค่ไม่กี่นาที หลังจากทำเนี่ยสมองจะปล่อยสารเซโรโทนินและโดปามีนเล็กน้อย ช่วยให้เรารู้สึกเบาสบาย สดชื่น และเริ่มใหม่ได้ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการรีเซ็ตใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แค่ สิบ นาทีก็เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนวัน และเปลี่ยนวิธีมองตัวเองได้แล้ว ห้า เทคนิคสำคัญที่ได้กล่าวมานั่นก็คือ หนึ่ง หายใจรีเซ็ตระบบประสาท สอง เปลี่ยนโฟกัสด้วยเทคนิค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง grounding สาม พูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน สี่ เขียนสามบรรทัดเปลี่ยนอารมณ์ และ ห้า ทำ mini meditation ค่ะ ให้ลองเลือกแค่หนึ่งอย่าง แล้วทำทุกวัน คุณจะเห็นความต่างใน เจ็ด วันแรก และเห็นการเปลี่ยนของหัวใจลึกๆใน หนึ่ง เดือนค่ะ หากตอนนี้เนี่ยเป็นวิธีที่สั้นกระชับ ทำให้หัวใจของคุณสงบลงแม้เพียงนิดเดียว ลูน่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากที่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ ในพื้นที่ที่ระหว่างก้าวของเราเนี่ยค่อยๆเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง หากเพื่อนๆชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามและส่งต่อให้คนที่คุณรักนะคะ เพราะว่าบางที สิบ นาทีนี้อาจจะช่วยชีวิตใครบางคนได้เหมือนกัน แล้วพบกันในตอนหน้านะคะ ขอให้วันนี้ใจคุณเบาและอยู่กับวันใหม่ที่สดใสยิ่งกว่าเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ